ยุคนี้สมัยนี้ ใครๆก็อยากจะเป็นยูทูบเบอร์
อ่า
อ่าอยากจะเป็นยูทูบเบอร์เพราะตอนนี้ข้อจำกัดเนี่ยมันน้อย จริงๆพี่ก็อยากจะเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกัน บางทีไปไหนมาไหนเนี่ยบังเอิญยังไม่ได้มีทีมเป็นเรื่องเป็นราวอะไร
พี่ยุทธเป็นยูทูบเบอร์
ไม่พี่จะไปตามตลาดอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่ไหมเออพี่ต้องไปเลย เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยอ่ามันมีเนื้อหาคอนเทนต์ที่ทำได้เยอะ
ค่ะ
เป็นต้นเราไปดูซิตอนนี้ เอ๊ะประเทศนี้จะมีการจัดงานอะไรไหม ไปดูผักชี
เอามาโรยหน้า
ว่ามันมีปัญหาเลยหรือเปล่าว่าราคาเป็นยังไง ไปดูไข่อย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่ามันสามารถเป็นคอนเทนต์ได้เลยนะ
เออ
หรือตอนนี้เนี่ยก็ไปเยาวราชอย่างเงี้ย ไปพิกัดนั้นแล้วก็ไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ล็อกสตาร์
อ่า มันมีหลายรูปแบบท่านผู้ชมนี่ผมอยากจะทำอยากจะดูไหม ถ้าเกิดพี่จะเป็นยูทูบเบอร์แบบไม่ได้จัดรายการแบบนี้นะแบบเป็นยูทูบเบอร์เลยน้องไบร์ทนึกออกใช่ไหม
นึกออกค่ะ
เหมือนกับตอนที่พี่ไปกับน้องเมื่อวัน
เขาชีจันทร์นะคะ
ศุกร์ที่แล้วอ่ะ ถ้าเป็นพี่เป็นยูทูบเบอร์พี่จะถ่ายหมดเลยทำอะไรก็ถ่ายไอ้ไอ้มีขาไหมเดี๋ยวเอามาซ้อม
ขากล้อง
มันจะต้องใช้ชีวิตแบบยูทูบเบอร์แบบถ่ายเองอ่ะ
โอ้แต่เราต้องถ่ายตลอดเวลาเลยนะยูทูบเบอร์
ซื้อกันที่ไหน อะ เอาไปไหนมาไหนก็ถ่ายหมดเลยไลฟ์หมด
ไลฟ์ไป
ยูทูบเบอร์
ค่ะ
น้องไบร์ทนึกออกใช่ไหม
นึกออกค่ะ
ไปเขาชีจันอะไรยังไง อะไรก็ตามที่มัน real เนี่ยมันคนน่าสนใจทั้งนั้น
ค่ะ
เป็นว่าเกิดหลุดพูดอะไรออกมามัน real ไง
<laughs>
ใช่ไหมเอ๊ะอยากให้ผมเป็นยูทูบเบอร์แบบนั้นไหมหรือยังไง
อยากดูอยากดู
อ่าที่ผมจะบอกก็คือ
มันยากตอนเตะตัดต่อใช่ ถ้าเกิดเราถ่ายตลอดเวลากว่าเราจะตัดออกมาได้เนี่ยค่ะ
ไลฟ์เลย
ไลฟ์เลยไม่ต้องตัด ไลฟ์เลย
ฮะไอ้ไปซื้อมาซ้อมถือหน่อยดิน้องใบมันต้องซ้อมนะ
พี่ฮงบอกว่าพี่ยุทธมีแล้ว
มีอยู่ที่ไหนไม่ใช่ไอ้อย่างนี้ไม่ใช่
ระวัง พี่ยุทธแว่นตาหล่นนะ
มันต้องเป็นการแบบไอ้ที่เขาถือกันน่ะเก่งนะเขาสามารถจะ
ค่ะ เหมือนพี่จองกับคัลแลนน่ะมี
น้องอย่าไปเพียบซุปตาอย่างนั้น
หมายถึงว่าไม้อย่างนั้น
อันนั้นก็เป็นซุปตา
ไม่หมายถึงไม้อย่างนั้น
อืมพี่หมายถึงว่าพี่จำเนี่ยแล้วก็ไปไหนมาไหนก็แล้วทำไมมันนิ่งขนาดนั้นวะ
มันมีกันสั่นได้ด้วยค่ะมัน
ตาย
มันจะพอทำงี้ปุ๊บแล้วมันก็จะ
เราไม่ได้อยู่ในยุคสมัยเลย
ยืดยืดไปมาได้กันสั่น
ไม่ที่มันยาวๆนะ
ใช่
ไม่มีฮะ
ใช่ใช่แบบที่พี่เขาบอกอ่ะมันป้องกันการสั่นมันจะเคลื่อนที่ไปได้
ตายเอาเลยเอาเลยไม่รู้เลย
ยืดยืดอย่างเงี้ย
เอา น้องต้องมาฝึกซ้อม อาที่จะปิดท้ายเรื่องนี้ก็เพราะอะไรน้องไบรท์
มีเรื่องของยูทูบเบอร์
มียูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวคนหนึ่งคิดยังไง อีซอขยี้ข่าวรบกวนหน่อยเถอะ เปิดประเด็นดราม่าเพราะเอากล้องเข้าไปรีวิวห้องน้ำในญี่ปุ่น
แล้วปรากฏ
แล้วก็ช็อกเห็นคนเดินแก้ผ้า น้องไบรท์ยังไง
แล้วก็อุทานขึ้นมาบอกไอ้อุ้ยมันแก้ผ้ากันหมดเลยวัยรุ่นญี่ปุ่นคืออาบน้ำแก้ผ้ากันอยู่หรอแล้วผมก็ถ่ายไปด้วยติดไปเปล่าเมื่อกี้เขาอาบน้ำกันแบบนี้เลยหรอ
อืม
คือลักษณะการถ่ายของยูทูบเบอร์ท่านนี้ค่ะเดินเข้าไปบริเวณล็อกเกอร์คือเริ่มถ่ายตั้งแต่ตรงนั้นเลยล็อกเกอร์ที่เก็บของแล้วก็ไปถ่ายติดคนอื่นๆที่อยู่ในคลิปด้วย
คือห้องน้ำมันเป็นควรจะเป็นที่ห้ามไหม
มันเป็นที่ส่วนตัว
ข้อที่หนึ่ง
ใช่ไหมคะ
อืมเอายังไงต่อ
แล้วปรากฏเอาคลิปมาลงอะค่ะแล้วทัวร์ก็เลยลงค่ะบอกไม่ศึกษาวัฒนธรรมของประเทศที่ไปเที่ยวเลยเหรอแล้วถ่ายแบบนี้มันละเมิดสิทธิ์คนอื่นไหมอะมันไม่ควรจะเอามือถือเข้าไปถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปในที่ที่มันเป็นที่เขาเรียกที่ละโหฐานใช่ไหมคะ
แล้วเห็นว่าโต้นะ
ตอบกลับค่ะ บอกบางคนก็คอมเมนต์ตำหนิคนอื่นยังกับตัวเองอยู่ในเหตุการณ์เลยนะครับพื้นที่ที่ผมถ่ายมันไม่ใช่ห้องน้ำมันอยู่ในโซนห้องเก็บกระเป๋าถัดจากห้องเก็บกระเป๋าถึงจะเป็นห้องน้ำ
อ๋อ
ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าห้องน้ำของโรงแรมที่นี่เป็นออนเซ็นผมไปมาเป็นสิบประเทศก็เพิ่งจะเจอที่นี่ที่แรก
อืม
และที่ผมตกใจก็เพราะว่ามีคนเดินไม่ใส่เสื้อผ้าออกมาจากห้องน้ำเดินมาถึงห้องเก็บกระเป๋า
อืม
คือ ที่บ้านคุณอาจจะแก้ผ้ากันเป็นเรื่องปกติแต่สำหรับผมมันไม่ปกติต่างชาติเนี่ยไปเที่ยวต่างเมืองต่างประเทศเขายังมี culture shock เลย
อืม
มันแปลกตรงไหนถ้าเราจะไม่ชินกับวัฒนธรรมที่แปลกใหม่ที่มันไม่เหมือนบ้านเรา
เออ
ถ้าใครจะพูดตำหนิรบกวนรู้ให้ชัดจริงก่อนนะครับ และไอ้คนที่บอกว่าผมไปถ่ายในห้องน้ำเนี่ยช่วยเอามือฉีกตาดูหน่อยนะครับคลิปที่ผมถ่ายส่วนไหนคือคลิปในห้องน้ำผมยังไม่ได้เข้าไปในพื้นที่ห้องน้ำเลยด้วยซ้ำ
แล้วอุตส่าห์ขอบคุณอีซอขยี้ข่าวสามด้วยนะ
ที่ช่วยเปิดการมองเห็นมากๆครับเป็นพระกรุณามหาเนี่ย คือเขียนคำล้อไปเลยอะค่ะ
อืม เรื่องของเรื่อง คือ มันไม่ได้ใช่ไหม
คือทัวร์ลงหนักเลยอะค่ะ
คือ อ่ะเป็นล็อกเกอร์ก็ตามที คือเขาว่าห้องน้ำมันไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะห้องที่กำลังทำธุระอาบน้ำใช่ไหม ห้องน้ำมันหมายถึงความหมายรวมมันต้องไร
อืม
ไอ้นั่นอาจจะหมายถึงห้องน้ำแบบที่กำลังทำอะไรอยู่ถ่ายทุกเลยมันคงไม่ใช่หรืออาบน้ำเลย แต่ในความหมายอาจจะหมายถึงห้องที่เขาอาจจะออกมาเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งเนื้อแต่งตัว เอาเป็นว่าไม่โป๊นะ ต่อให้ไม่โป๊ มันก็เป็นความเป็นส่วนตัวไหมอ่ะ
อืม
อันนี้ด้วยความเคารพจริงๆนะ น้องไบร์ท
ค่ะ
อ่ะปกติ ถ้าเขาไม่ได้ยินดี
อ๋อล่าสุดลบโพสต์ไปแล้ว
เออคือ ใช่ไหม คือเขาอาจจะใส่ผ้าขนหนูออกมาแล้วอย่าให้ใครเห็น
หรือถ้าถ่าย หรือถ้า
เอาไม่ต้องอะไรเลยสมมติเป็นพี่ อ่ะ นมนมพุงเพิงเนี่ยอย่าให้ใครเห็นไหม เอาใส่ผ้าขนหนูด้วยนะ
เราต้องไม่ถ่ายติดคนอื่นด้วยอ่ะใช่ไหมคะ
เออ
ในกรณีแบบนี้
แล้วยังไง
ก็ชี้แจงอีกรอบนึงอะค่ะบอก
ปรากฏ ชี้แจงอีก
ผมเป็นบล็อกเกอร์ผมก็ถ่ายคลิปตามปกติของผมคลิปที่ผมถ่ายและเป็นดราม่าผมยืนยันผมไม่ได้ไปถ่ายในห้องน้ำผมไม่ทราบด้วยว่าห้องน้ำของโรงแรมที่นี่เป็นแบบออนเซ็นแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาจะไปถ่ายใครข้างในนั้นแล้วคลิปนี้ผมไม่ได้ถ่ายติดใครด้วยเพราะผมยังอยู่ในพื้นที่ที่เป็นห้องเก็บกระเป๋าแต่ มันดันมีผู้ชายคนนึงเดินออกมาจากห้องน้ำแล้วไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเข้ามาผมก็เลยตกใจสำหรับผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติแต่เข้าใจว่าเป็นวัฒนธรรมของเขาแน่นอนว่าถ้าผมรู้ว่าห้องน้ำของโรงแรมที่นี่เป็นออนเซ็นผมก็คงจะไม่ถ่ายอย่างแน่นอนแล้วคลิปที่ผมถ่ายมันไม่ได้ติดถ่ายโซนบริเวณห้องน้ำแต่อย่างใดยังไม่ได้เดินเข้าไปตรงนั้นแล้วคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือผมเพราะฉะนั้นอย่าพูดมั่วไปเรื่อยว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
อืม
โดยที่คุณไม่ได้อยู่จุดนั้นเหมือนกับผม
อืม
ถ้าเป็นการกระทำใดที่ผิดพลาดผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
ล่าสุดลบไปแล้วใช่ไหม
ลบโพสต์ไปแล้วค่ะ
อ้าว ตกลงมันยังไง อันนี้เป็นไม่ได้ไลฟ์มั้ง
น่าจะเป็นคลิปเสร็จแล้วก็เอามาลงหรือเปล่าคะ
เออ อ้าว ท่านผู้ชม ไอตอนต้นมาเป็นยังไง เดี๋ยวก็จะวิจารณ์แล้วไม่ได้ดู ใครดูแล้วบอกมาสักนิดหนึ่ง ฮะ เห็นคนไหม เห็นคนไหมอ่ะ ฮะ เห็นไหม อ่า อ้าวไม่เป็นไร อย่างที่บอก เอ่อ ฮะ ทางนี้บอก อีซอเขาบอกไม่ทราบเลยว่าเป็นห้องน้ำ เนี่ยเขียนเอาไว้ว่ายังไง
เพราะว่าเหมือนในคลิปเขียนว่าเมื่อผมพาไปรีวิวห้องน้ำ
แล้วตรงนั้นเขียนว่าอะไร
อะไร only นะคะเดี๋ยวขอดูหน่อย men only ป่ะคะ
Staff only แล้วก็ men only อ่า นี่ อ่ะ ถือเป็นกรณีศึกษา ตกลงไม่เกิดเรื่องอะไรใช่ไหม ถ้าเกิดมีใครเขาแจ้งอะไรยังไงนี่เป็นเรื่องเหมือนกันนะ
อืมค่ะ
อ่ะ เปลี่ยนใจแล้ว ไม่เป็นไร ไม่ต้องหามาแล้ว ไม่เป็นแล้ว กลัวพลาด
ยูทูบเบอร์เหรอคะ
ถ้าเราขาดการศึกษา อะไรต่างๆเออเออเออใช่ไหม
ถ้าเราไลฟ์อะ ถ้าเป็นคลิปเรายังมาตัดต่อได้
<laughs> อ่ะ